อ่า
โอ้ยเหนื่อย อยากจะชักกระตุกขึ้นมา
เดี๋ยวให้เขาเซ็น เอาเราพีดีมานะแต่ว่าเรายังไม่ได้แกะเนี่ยล่ะ แล้วแกออกไปกี่โมง
ออกไปตอนเที่ยงครับ
นั่นไงมัวแต่ไปได้
เราขอโทษ
เหมียวมั่วเลยเหมียวให้ไปรอที่ร้านน้ำปั่นข้างล่าง
อ่ะ
ไม่เจอ
พี่ด้าถือให้เมียวหน่อยแป๊บนึง
ส ถืออะไร
ของใครอีกวะ
เยอะมากเลย
พี่นิว
น้องแป๊บนึงนะคิดก่อน เอาไปก่อน <laughs> จำไม่ได้
อะไรครับ
ฟ้าพี่ฟ้าค่ะ
นี่ของพี่นิว น้องขอถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ ถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า อุ้ยให้ หนูกลัวไม่ได้รูปอ่ะเปลี่ยนกันถ่ายได้ปะ
นี่ไงสลับกันไง
ต้องใช้กล้องเหนียว
โอ้ยฉันตื่นเต้นกับเพื่อน
ครับครับ
แก อีกอีกรูปได้ป่ะมันเบลอร์
เอาเร็วเร็วเร็ว
กล้องนี้
ครับ
เดี๋ยวของน้องอาอีกลูก
เหนื่อย เอาขอโทษ
อันนี้ของพี่อายใช่ปะ
นี่ของใครครับ
ของอายค่ะ
สะกดนี้เหรอ
สะกดอย่างนี้
นี่ของใครวะ นี่ของพี่นิว
สรุปงานทีวีพูแกงไปปะคะ
อ่าไปครับ
ไปแน่นอนค่ะอันนี้น้องน้องฝนเขียนเขียนเรื่องการเรียนนะคะ
แกออกไปตอนไหน
เที่ยงเที่ยง จ้ะ เจปุย
ยังหมองเดินออกไปสบายเลยไม่มี เอฟ ซี
ไม่ใช่แป๊บนึงนะคะ
อันนี้ของพี่นิว พี่นิว
เมื่อคืนกลับไปดูเซเว่นทีนยัง
ไม่ได้ดูเลย
ยัง
อันนี้ของเราอันนี้ของเรา สองอันนี้
นี่ใครวะ ก่อน
แกงออกไปนู่นกี่โมงนะ ไอ้พารากอนอะ
อ่า บ่ายสองครับ บ่ายสองครึ่ง
ต้องไปซ้อมใช่
ไม่น่าจะต้องซ้อมครับ
ของเขาอะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขียน
ผิดแล้ว พี่เกี้ยวพี่เกี้ยว คุณค่ะ
ไปแล้วนะ
ค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากโอ้ยฉันตาดีเห็นศิลปินด้วยดีใจบ๊ายบายเจอกันค่ะค่ะ
เจอกันครับ
ก็เห็นดี เนี่ยก็
โอ้ยเหนื่อยว่ะ ยิ้มเลย เข้ารอบด้วยปะ
ไม่งั้นแทบตาย
ดีนะขึ้นมาก่อนเนี่ย เหนื่อยเลย บ๊ายบาย
บาย
ไม่มอง ไม่มองคนเยอะ